สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม วันนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมมีนัดส่งรถที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับผมของคุณพ่อจุลศักดิ์นะครับที่ได้เข้ามาจับจองแทรกเตอร์รุ่น MU 5702 ขนาด 57 แรงม้า นะครับพร้อมกับอุปกรณ์โรตารี่แล้วก็ผานพ่วนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ทางธุรการก็กำลังเช็ครถนะครับผมก่อนออกส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อจุลศักดิ์นะครับที่จังหวัดเลย ได้เข้ามาเลือกใช้บริการนะครับคูโบต้าจากเกษตรยนต์ นะครับผมเฮากใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ประมาณ1 กิโลนะครับผม วันนี้ก็มากับพี่นานะครับขนส่ง
สวัสดีครับ
นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับพ่อ
ครับคุณพ่อ
ครับมาหอดแล้ว เนียนครับ เขามาไหมเลยครับรถคันนี้ นะครับก็มาถึงแล้วนะครับผม บ้านลูกค้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นายหน้าอินทรกำแหงครับพนักงานขนส่งตัวแทนจากร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จะมาส่งมอบรุ่นรถ MU 5702นะครับวันนี้นะครับ เขาเคย ใช้รถหรือเปล่าครับไอ้ เขาเคยใช้รถบ่
ก็เคยใช้มาหน่อยหนึ่งอยู่ครับ
ครับผม
บ่มีประสบการณ์
โอ้ครับผมโอเคเนาะไปครับ จุด safety หลักนะครับเนาะมีจุด safety หลักของ MU มี2จุด1 settle บ่ว่างบ่ติดนะครับ2 PTO บ่ว่างบ่ติดนะครับ ลองสังเกตเบิ้งนะครับถ้าบ่ว่างสิบ่ติดสตาร์ทเครื่องเบิ้งนะครับ นอกจากต้องว่างนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักนะครับเกียร์หลักเนาะ1 2 3 4ตัวนี้เป็นเกียร์รอง8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังก็คือตัวนี้ก็เป็นขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะครับเป็น saddle แต่เวลาเราเดินหน้าถอยหลังเราต้องเหยียบคลัตช์หรือใส่เกียร์เราต้องเหยียบคลัตช์คือกันนะครับเป็นรุ่น MU นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ขวานะครับไฟต่ำไฟสูงนะครับ ฉุกเฉินหรือพาหมากนะครับตัวนี้คือเตนะครับ เกียร์น้ำมันนะครับเติมเพิ่มอีก1,000เกือบเต็มถังนะครับเกียร์ความร้อนขึ้นประมาณหดขีดครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเสียงถ้ามันขึ้นฮอตขีดแดงมีเสียงออดเตือนเฮานะครับเวลาความร้อนขึ้นนะครับรอบเครื่องยนต์ของเฮาตั้งอยู่ที่รอบ900ถึง 1,000 ทุกรุ่นของคูโบต้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์รองนะครับมี low กับ high คือช้ากับเร็วนะครับตัวนี้
อันนี้ high อันนี้ low ครับ
แม่นครับตัว high คือตัวนี้ ตัว low คือตัวนี้นะครับ
อ๋อตัวนี้ low
มี ครับผมคือเกียร์ช้าเกียร์เร็วนะครับ ส่วนเกียร์หลักก็เข้าเกียร์ใดก็ออกตัวเกียร์ออกตัวได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไล่เกียร์คือรถไงนะครับไม่ต้องไล่เกียร์1 2 3แต่ว่าออกตัวเกียร์ 4ก็ได้เราก็เล่นตัวนี้เอานะครับ เวลาเล่นทางกับบ้านเขาก็ใช้ high เวลาเอาไถเรื่องอย่างก็เขาก็ใช้ low ไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคันเร่งมือนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำให้ใช้คันเร่งขาดีกว่าเพราะว่าใช้คันเร่งขาปลอดภัยกว่าตัวนี้จะเร่งอยู่ตลอดเครื่องนะครับเวลาเราใช้นะครับเวลาไถใช่มันจะเร่งเครื่องอยู่ตลอดเด้ เอาใช้คันเร่งขาดีกว่านะครับส่วนเบรกนะครับไอ้ตัวนี้เหยียบเบรกให้ผมนะ นี่คือล็อกเบรกนะครับปล่อยขา จอดพื้นที่ลาดชัน แต่จอดพื้นที่เรียบก็วางหางวางมีดก็อยู่แล้วนะครับกันรถไหลในช่วงที่เราจอดพื้นที่ลาดชันเราสิล็อกเบรกอย่างนี้ วันนี้เราสิคลายเบรกคือเหยียบซ้ำไหม นะครับขับเคลื่อน four wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเวลาไถเวลาดันเวลาทำงานหนักก็ว่านะครับเราใช้
ถ้าวิ่งเปล่าแยกดึงขึ้น
four wheel แม่นครับถ้าเราอันเฮ็ด2ล้อคือเล่นทางกับบ้านเราก็ใช้2ล้อดึงขึ้น
ครับ
นะครับแต่เวลาถ้าติดเครื่องต้องเหยียบคลัตช์นะครับเนาะ ส่วนตัวฝั่งโน้นก็จะเป็น ตัวนี้ control ใบมีดกดลงคือลงงัดขึ้นคือขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวผ่านหลังกดลงคือลงงัดขึ้นคือขึ้นแบบเดียวกันส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น control ดับผ่านหลังนะครับเวลาเอาเฮาหูจักเนาะไอ้ไปไถลูกค้าบอกว่ามีตอมีหินไหลเขาก็เปิดไซส์ตัวนี้นะครับเปิดประมาณจากเล
เลข16
ข16นะครับแล้วไอ้มาเปิดตัวล่างสุดอีกได้ปะนะครับตัวนี้
ครับ
ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งปิดเนาะ
ครับ
ถ้าเราปิดตัวนี้เปิดตัวนั้น
ครับ
สีประทำงาน
ครับ
เราต้องเปิดทั้งสองตัวนะครับ ถึงบนถึงล่างเราต้องเปิด2ตัวนี้
เปิดตอนใดครับเปิดตอนรถดับหรือตอนเปิดตอนรถใช้งานก็ได้
เปิด รถใช้งานก็ได้นะครับแต่ว่าหลังใช้งานเราต้องห้ามลืมคือตัวนี้เปิดใช้ control ด้าพันหลังนะครับอันนี้ปรับอัตราตกของการลงก็คือไอ้จะขายตัวนี้เอาไอ้อยากลงไวลงช้าก็ปรับตั้งเอาตัวนะ เราแค่ใส่2ตัวไอ้ใส่ตัวล่างสุดกับตัวบนสุดแค่นั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้ห้ามลืมนะตัวล่างสุดนะ
เวลาไถเวลานั้น
เวลาไถแม่นครับเวลาไถ
คันบ่ไถเราก็ปิดไว้
แม่นสมมุติว่าเฮาขากลับเนาะเฮาลืมปิดตัวนะพอตกหลุมปั๊บหางจะเกิดการสั่น จะส่งผลให้ชุดแผงหลังเสียหายได้นะครับเนาะตัวนะ ครับต้องลืมห้ามลืมคือตัวนี้
อันนี้ปิดแล้ว
แม่นครับตัวนี้ตำแหน่งปิด
อันนี้เปิด
แม่นครับแม่น
อันนี้เปิดไว้
แม่น control ดับผ่านหลังนะครับ
อันนี้ปิดเวลาเซาใส่ปิดทางนี้
ปิดแม่นครับแม่น แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องเล่นไอเปิดปกติเลยตัวนะ เขาเล่นแต่ตัวนี้ก็ได้
ล็อกหางอย่างเดียว
แม่นครับล็อกหางแล้วก็ปรับอัตราตกของหางแค่นั้น ฝั่งข้างหลังก็เป็นสปอตไลท์เนาะกดปุ่
ครับ
มให้ ชั่วโมงการทำงานตอนนี้ก็ 1.1 ซ้ำกับ1ชั่วโมงนะครับเอาคนจุดได้ 1.1 ก็ถือว่า1ชั่วโมงตัดเลขข้างหลังออกนะครับ โอเคเนาะมีจุดสงสัยเวลาเราติดเครื่องเนาะไฟ2ตัวนี้ต้องดับลงไฟชาร์จน้ำมันเครื่องไฟชาร์จหม้อแบตถ้าตัวใดตัวหนึ่งโชว์ก็ถือมีปัญหาแล้วเราก็โทรแจ้งเข้าไปนะครับว่ารถรถสตาร์ทติดแล้วไฟชาร์จหม้อแบตคือขึ้นอยู่คล้ายๆกับรถกระบะทั่วไปนะครับ ส่วนหม้อแบตรับประกันอยู่ที่ 1-3 เดือนเป็นหม้อแบตน้ำนะครับเราสามารถเช็คได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวนี้ ถ้าหลังจาก3เดือนจะเป็นส่วนลดให้เรา4เดือนก็90% จะราคาเต็มฮอดปีหนึ่งปีหนึ่งก็ 10% จะราคาเต็มคล้ายๆเอาแบตลูกเก่าไปเทิร์นลูกใหม่
เทิร์นนี่เสียครับ
เทิร์นอยู่ด้านนะครับ
เทิร์นอยู่ร้าน
แม่นครับฮอดปีหนึ่งแต่ว่า 1-3 เปลี่ยนลูกใหม่ให้สมมติว่าแบตบ่เก็บไฟแบตบวมแบตหยังเราโทรแจ้งเข้าไปแต่ว่า
แต่ว่าคันเราสิปีหนึงแล้วเราสิเปลี่ยนหม้อแบตใหม่เราก็เอา
ก็
ไปเปลี่ยนร้านเลย
ถ้าฮอดปีหนึ่งครับไปฮอดปีหนึ่งถ้าหลังจากปีหนึ่งปั๊บคือสิ้นการรับประกัน
ไปซื้อสั่งซื้อใหม่
แม่นครับ
นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อจุลศักดิ์นะครับผมที่ไว้วางใจนะครับผม ที่ให้ทั้งร้านคูโบต้าเจเกษตรยนต์ดูแลนะครับเลือกใส่ผลิตภัณฑ์แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5702 นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมขอบคุณครับกดไลค์ครับคุณพ่อครับ เยี่ยม